สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่กับป้ายหยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์ ตอนนี้มาชมกับขบวนรถขนหิน ที่กำลังวิ่งผ่านสะพานขึงแห่งแรกของไทย เสียงคำรามมากเลยนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ ขบวนรถหินวิ่งผ่านสะพานขึงแห่งแรกของไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปนี้และติดตามคลิปใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ